ลุ้นรักใหม่ พอลล่าเทเลอร์ถูกจับตาสนิทไฮโซหนุ่มทายาทแสนล้าน เต้บรมพิจารณ์จิตโปรไฟล์สะดุดตา หลังจากที่นักแสดงสาวชื่อดังพอลล่าเทเลอร์ ประกาศแยกทางกับอดีตสามีชาวต่างชาติ เอ็ดเวิร์ดบัตเทอรี่เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา เธอได้พาลูกๆทั้งสามคนกลับมาใช้ชีวิตที่ประเทศไทย ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตส่วนตัว พอลล่ากลับมาโลดแล่นในแวดวงสังคมอีกครั้ง ในฐานะแม่ลูกสามที่ยังคงความสวยและสดใสไม่เปลี่ยนแปลง ขณะเดียวกัน ความสัมพันธ์ของเธอเริ่มเป็นที่จับตามอง เมื่อชื่อของหนุ่มไฮโซชื่อดังเต้บรมพิจารณ์จิต ถูกเชื่อมโยงกับเธออย่างต่อเนื่อง หลายคนตั้งข้อสงสัยว่า หรือพอลล่ากำลังจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ หลังจากการเลิกรา พอลล่าเลือกที่จะกลับมาสนุกสนานกับชีวิตโสด พร้อมรายล้อมไปด้วยเพื่อนๆที่สนิทสนม ทั้งในวงการบันเทิงและนอกวงการ ช่วงเวลาที่เธอกลับมาเมืองไทย สาวพอลล่าได้ออกงานสังคม และเดินทางท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศอยู่บ่อยครั้ง แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนโฟกัสคือ การปรากฏตัวของเต้บรมพิจารณ์จิต หนุ่มไฮโซโปรไฟล์หรูที่มักจะมีภาพร่วมเฟรมกับพอลล่าอยู่เสมอ เต้บรมพิจารณ์จิตไม่ใช่ชื่อใหม่ในแวดวงสังคมไทย หนุ่มวัย สามสิบหก ปีรายนี้เป็นทายาทรุ่นที่สี่ของตระกูลจิราธิวัฒน์ ซึ่งเป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงในฐานะเจ้าของธุรกิจเครือเซ็นทรัล อาณาจักรธุรกิจแสนล้านบาท ที่ครองตลาดค้าปลีกในประเทศไทยมาอย่างยาวนาน เต้เป็นบุตรชายคนเดียวของยุวดีจิราธิวัฒน์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ในเครือเซ็นทรัล และยังนั่งตำแหน่งผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัล เอ็มบาสซี ศูนย์การค้าหรูที่ถือเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของกรุงเทพ นอกจากนั้นเขายังเป็นเจ้าของธุรกิจร้าน SIWILAI มัลติแบรนด์สุดหรูในย่านช้อปปิ้งไฮเอนด์ ด้วยบุคลิกที่โดดเด่นและการแต่งตัวที่มีสไตล์ เต้กลายเป็นที่รู้จักในฐานะนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่มีความคิดทันสมัย เขามักจะปรากฏตัวในงานสังคมระดับพรีเมียม และมีภาพลักษณ์ที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราและความเป็นกันเอง ข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพอลล่าและเต้เริ่มต้นเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา มีการตั้งข้อสังเกตว่าไม่ว่าพอลล่าจะไปงานสังคมใดๆ มักจะมีเต้ร่วมเฟรมอยู่ด้วย โดยเฉพาะทริปล่าสุดที่ทั้งสองเดินทางไปร่วมงานกับกลุ่มเพื่อนที่ต่างประเทศ แม้จะไม่มีภาพคู่แบบตรงๆ แต่ภาพความใกล้ชิดระหว่างทั้งคู่ก็เพียงพอให้แฟนๆตั้งข้อสงสัย สิ่งที่ทำให้กระแสนี้ร้อนแรงยิ่งขึ้น คือการที่พอลล่าโพสต์ภาพบางส่วนจากทริปดังกล่าว ลงบนอินสตาแกรมของเธอเอง โดยภาพเหล่านี้มีหนุ่มเต้ร่วมเฟรมอยู่บ่อยครั้ง แฟนคลับหลายคนจึงเริ่มจับตา และคาดเดาว่าความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ อาจไม่ใช่เพียงแค่ความเป็นเพื่อนธรรมดา แม้ว่าทั้งพอลล่าและเต้จะยังไม่ได้ออกมาชี้แจงหรือพูดถึงข่าวลือนี้โดยตรง แต่แฟนๆต่างให้กำลังใจและแสดงความยินดีหากทั้งคู่จะเปิดใจให้กัน หลังจากพอลล่าเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในอดีต การที่เธอได้เริ่มต้นใหม่และมีคนคอยเคียงข้างถือเป็นเรื่องที่หลายคนยินดี พอลล่า เทเลอร์ในวัย สี่สิบ ปี ยังคงเป็นตัวแม่ในวงการบันเทิงและเป็นที่รักของแฟนๆ ด้วยลุคสดใสและพลังงานบวกที่ไม่เคยลดน้อยลงเลย เธอไม่เพียงเป็นแม่ที่ทุ่มเทให้กับลูกๆทั้งสามคน แต่ยังคงเป็นไอดอลด้านความสวยและความสุขในชีวิต หลังจากการเลิกรา พอลล่าได้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง และความสามารถในการยืนหยัดด้วยตัวเอง การมีเพื่อนฝูงและการเข้าสังคมช่วยเติมเต็มชีวิตของเธอ และหากเรื่องราวของเต้และพอลล่าจะกลายเป็นความรักครั้งใหม่ ก็ถือเป็นบทเริ่มต้นที่น่าจับตามอง ความสัมพันธ์ระหว่างพอลล่า เทเลอร์และเต้บรมพิจารณ์จิต จะพัฒนาไปในทิศทางใด หรือทั้งหมดนี้เป็นเพียงความสนิทสนมระหว่างเพื่อน คงต้องรอให้ทั้งคู่เปิดใจตอบคำถามด้วยตัวเอง แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร แฟนๆต่างก็พร้อมที่จะสนับสนุนและส่งกำลังใจให้ทั้งสองเสมอ